ชัยโยชัยโยชัยโย ร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริงใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริงใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่า ยิ้มให้เช้าปีใหม่ หน้าแฉลงแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักและเศร้าตรง ตาตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น ความบุญ ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโย
ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอควนขนุน บริหารงานโดย นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา การดำเนินงานองค์กรคุณธรรม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในทุกเช้าของวันจันทร์ เวลา แปดนาฬิกา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นการส่งเสริมการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมของสถานศึกษา ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอควนขนุน วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอควนขนุน ประชุมประจำเดือน คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอควนขนุนสัญจร เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในรอบที่ผ่านมา และแจ้งข้อราชการจากการประชุมรับนโยบายจากผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล ณ กศน.ตำบลนาขยาด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยมีท่านสุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการกศน.เป็นประธานการประชุมผ่านการประชุมออนไลน์ด้วยระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง พร้อมทั้งมอบหมายให้คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอควนขนุน วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรกศน.อำเภอควนขนุน เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งประชาชนชาวอำเภอควนขนุน จัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ณ ศาลาประชาคม อำเภอควนขนุน และในวันเดียวกัน นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้ นางสาวรัชนีสุขทอง ครูกศน.ตำบลตโนดด้วน และนายตนุการปลางน้อย ครูศูนย์การเรียนชุมชน เข้าร่วมกิจกรรม โครงการส่งเสริมและรณรงค์การปลูกหญ้าแฝก ตามแนวพระราชดำริ ตามแนวริมถนนสายควนขนุนทะเลน้อย ซึ่งได้ขุดลอกใหม่เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ของสำนักงานเทศบาลตโนดด้วน โดยมีนางสาวออนอนงสงสมพันธ์ นายอำเภอควนขนุน เป็นประธานในพิธี วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอควนขนุน เข้าร่วมโครงการ อบรมพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ STEAM Education ระยะที่สอง ขยายผลการอบรมพัฒนาครู สัมมนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการข้ามกลุ่มสาระครั้งที่หนึ่ง โดยมีนางบุษบานาแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และได้รับเกียรติจากนายคันชิตมนูญผล อดีตศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ณ ร้อยทองรีสอร์ท อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที กศน.อำเภอควนขนุน นำนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เข้ารับทุนการศึกษา เพื่อเป็นค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา และค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการครองชีพระหว่างศึกษา ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง ช่วยแบ่งเบาภาระด้านการเงินของผู้ปกครอง และเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษากศน.วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วย นางเรวดีธรรมธีรกุล ครูอาสาสมัคร นางละอองดาวแก้วกลับ นางกิติภาเกษลิน และนางออนอุมาเพชรน้อย ครูกศนตำบล นำผลิตภัณฑ์กศนพรีเมียม ประจำตำบล เข้าร่วมโครงการคัดเลือกผลิตภัณฑ์กศนพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง และนำผลิตภัณฑ์ร่วมแสดงภายใต้คอนเซปต์ ช็อป ชิม โชว์ ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประชุมประจำสัปดาห์ คณะครูและบุคลากรกศนอำเภอควนขนุนสัญจร เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในรอบที่ผ่านมา และวางแผนปฏิบัติงานปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ นางดัชนีปิยพงศ์ได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับคณะครูที่มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค และครูผู้มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละแปดสิบ ขึ้นไป เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คณะครูในการปฏิบัติงาน ณ ศูนย์การเรียนชุมชนวัดโคกโดน ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ทำการมอบวุฒิบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมโครงการ ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรวิชาการบริการและการค้าขาย จำนวน สามสิบ ชั่วโมง และเป็นประธานกล่าวปิดโครงการดังกล่าว ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้ นายณัฐพลทับทิมอ่อน ครูผู้ช่วย นางอุบลลุยอ่อน ครูอาสาสมัคร นางออนอุมาเพชรน้อย และนางสาวกาญจนาขาวสัง ครูกศนตำบล เข้าร่วมโครงการ อบรมปฏิบัติการจัดทำและบรรณาธิการข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีดอกเตอร์จันยาสิงห์ทอง ครูชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในแนวทางของการจัดทำแบบทดสอบ ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง วันที่ สิบห้า ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรัชนีสุขทอง ครูกศนตำบลตโนดด้วน เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตร เทคนิคในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ณ โรงแรม บี พี สมิลาบรีช สงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วย นายโสพลเพชรมี นายณัฐพลทับทิมอ่อน ข้าราชการครู ร่วมโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพการจัดวางระบบ และการประเมินผลการควบคุมภายใน ของหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง โดยมีนางบุษบานาแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีเปิด และนางทันศินีสุขแป้น ข้าราชการบำนาญ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประชุมประจำสัปดาห์ คณะครูและบุคลากรกศนอำเภอควนขนุนสัญจร เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในรอบที่ผ่านมา และวางแผนการดำเนินงาน Open House กศนจังหวัดพัทลุง ในส่วนที่กศนอำเภอควนขนุนรับผิดชอบ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ก่อนการประชุม นางดัชนีปิยพงศ์ได้มอบเกียรติบัตรให้กับคณะครูที่มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ณ กศนตำบลแพรกหา อำเภอควนขนุน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประชุมประจำสัปดาห์ คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอควนขนุนสัญจร เพื่อติดตามผลการดำเนินงานด้านงานการศึกษาต่อเนื่อง และ วางแผนการดำเนินงานการจัดนิทรรศการและผลงานวิชาการของนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Open House กศน.จังหวัดพัทลุง ในส่วนที่กศน.อำเภอควนขนุนรับผิดชอบ และมอบหมายภารกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ณ กศน.ตำบลมะกอกเหนือ ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นำคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอควนขนุน เข้าสวัสดีปีใหม่ และขอพรจาก นางบุษบานาแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสิริมงคล ในการดำเนินงานกศน.ณ สำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดัชนีปิยพงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นำคณะครูและนักศึกษากศน.อำเภอควนขนุน ร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อนำไปสมทบแก่สภากาชาดไทย ไว้ช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยในยามฉุกเฉิน และช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในการรักษาพยาบาลโดยมีแพทย์ พยาบาลเจ้าหน้าที่และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมาก ณ โรงพยาบาลพัทลุง